นะครับ เดี๋ยวในส่วนที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวรัฐมนตรีเขารับเรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำเรื่องเรียนรัฐมนตรีนะครับ เดี๋ยวถ้ารัฐมนตรีรับเรื่องก็คงจะสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะครับ ว่ามันเป็นความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะท่านรัฐมนตรีท่าน พูดตลอดเวลานะครับ เรามาเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่หมักหมมมานานเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลชุดนี้เราจะเข้ามาดูแล นะครับ
เบื้องต้น
ก็ให้ความสบายใจกับทุกท่านได้
กรอบระยะเวลาที่เราจะมีการพิจารณาตรงนี้คือตรวจสอบตรงนี้คือต้องใช้เวลานาน
คือคงไม่นานนะครับ เราคงจะมาดูดึงเรื่องเข้ามาดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วสิ่งใดที่ทำได้จะทำให้เลยนะครับ
เงินที่ทางพนักงานเขาเรียกร้อง
ก็
ครับ
ตรงนี้ทางการท่าเรือจะมี งบประมาณในการจ่ายไหมครับ
คืออย่างที่บอกนะครับ เราคงเข้าไปดูเรื่องก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงความเป็นมาเป็นยังไง แล้วก็สิ่งไหนที่รัฐบาลจะทำให้ได้กระทรวงจะทำให้ได้เราก็จะช่วยนะครับ
คือตอนนี้ปัญหาหนักใจคือว่าเขายังไม่หยุดคดีพิเศษ
อ๋อครับ
นะฮะวันนั้นผมพาพนักงานไปหาท่านอธิบดีดีเอสไอแล้ว
ตอนนี้ยังอยู่
ท่านก็บอกว่าต้องรอการท่าเรือว่าเขาจะเอาไงต่อกับคดีนี้
ครับ
ถ้าปัญหาเนี้ยท่านรัฐมนตรีลองศึกษาเรื่องนี้ว่า
ครับ
จบได้เหอะนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระจริงๆทำมาตั้งแต่ปี57จนถึงวันนี้ได้34คน
ครับ
จาก จริงๆเป็นพันนะครับ
500 กว่าคนใช่ไหมฮะ
แล้วเขาก็จะบอกเอาอีก1,000มีอีกล็อตใหญ่ผมบอกไอ้อย่างนี้มันพูดกันเหมือนกับจะลบกันอยู่เรื่อยเลยผมบอกจบสักทีนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะพวกเราอ่ะต้องการค่าแรงไม่ใช่ต้องการมาลบกับผู้บริหาร นะครับ
ครับ
ก็เรียนอันดับแรกเลยถ้าการท่าเรือทำหนังสือไปถึงอธิบดีไอบอกขอจบคดีพิเศษนี้ อย่างนี้ก็ สามารถที่จะขับเคลื่อนอะไรต่างๆต่อไปได้นะไม่
ใช่ เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีคงจะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดู
งั้น ครับท่าน
แล้วก็มาประสาน
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับเรา ช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
ครับผมครับ
นะครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับครับขอบคุณครับ ครับผมครับ ครับ
ครับ
โอ้เป็นไง นะ มากระทรวงบ่อยๆไม่เคยบรรยากาศนี้เลย นะ เอา เอานี่พี่ไปบอกนี่บอกนี่บอกฟังแล้วเป็นไงอ่ะสบายใจไหมเฮ้ย
พี่แน่นอน นี่เดี๋ยวพี่ทนายจะเล่าให้ฟังพี่ทนายจะฟัง เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปก็ร่มหน่อยก็ร่มหน่อย
เอานี่เห็นไหมท่านออกมาพบปะแล้วนี่ อ่ะนี่ท่านตัวแทนรัฐมนตรีท่านเป็นที่ปรึกษาท่าน
กำลังใจให้นะครับ แล้วเดี๋ยว มาช่วยดูนะครับ
นี่ครับผู้เดือดร้อนน่าสงสารทั้งนั้นครับท่าน
ขอบคุณมากครับ
พวกเราเดือดร้อนจริงๆอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมป่วยขนาด ทุกคนนะบางคนนอนติดเตียงก็มีครับ ผู้ใช้แรงงานทั้งนั้น
ให้เห็นของจริงไง
ไม่ไหวใช้แรงงานเหนื่อยยากมาให้องค์กร
ให้เห็นของจริงไง
บอกว่าเราไม่ทำแล้วผู้บริหารทำงานหมด
เออ รู้กันอยู่ เออ
ข่าวดีรัฐมนตรีช่วย จากการวิ่ง
มา
ท่านกรรมการเชิญครับ
นี่ ครับ ขอบคุณครับผม
ขออนุญาตถ่ายภาพครับ ขออนุญาตถ่ายภาพครับ
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
ขอบพระคุณครับ
เรารักท่าเรือแต่ท่าเรือไม่รักพวกเรา เรารักท่าเรือแต่ท่าเรือไม่รักพวกเรา
อ้าว
เรารักท่าเรือแต่ท่าเรือไม่รักพวกเรา
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้